เปิดตัว OPPO Reno 5A มาพร้อมหน้าจอลื่น 90 Hz ชิป Snapdragon 765G กล้องหลัง 4 ตัว แบต 4,000 มิลลิแอมป์ในราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 11,000 บาท หลังจากก่อนหน้านี้ทาง Oppo ก็ได้มีรายงานเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ของค่าย อย่าง OPPO Reno 5A ล่าสุด Oppo ก็ไม่รอช้า ก็ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นดังกล่าวอย่างเป็นทางการ สำหรับ OPPO Reno 5A จะมาพร้อมหน้าจอขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus โดยจะมีอัตรา refresh rate หน้าจออยู่ที่ 90 Hz สำหรับ CPU ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น Qualcomm Snapdragon 765G RAM 6 GB ความจุภายในจะอยู่ที่ 128 GB สามารถใส่ micro SD card ได้ ในด้านการถ่ายภาพนะครับ ก็จะมาพร้อมกล้องหน้า โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล กล้องหลังจะมีอยู่ 4 ตัวนะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล บวกกับ 8 ล้านพิกเซล บวกกับ 2 ล้านพิกเซล และบวกกับ 2 ล้านพิกเซล ในส่วนแบตเตอรี่นะครับ มีความจุอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว 18 วัตต์ สำหรับ OPPO Reno 5A ก็ได้เปิดราคาวางขายในประเทศญี่ปุ่น โดยจะมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 11,500 บาท ส่วนจะมีการนำเข้ามาขายในประเทศอื่นหรือไม่นั้น ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป สวัสดีครับ